สวัสดีครับ วันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรน้ำยำปลาร้ารสเด็ด แซ่บยกครัวนัวยกจาน สูตรนี้ทำเยอะครับ เอาไว้ตักราดหรือคลุกเคล้าออกมาเป็นยำขายเป็นจานๆสร้างอาชีพได้เลย และวันนี้แจ็คจะบอกวิธีทำน้ำตาลเคี่ยวเอาไว้ผสมยำด้วย พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลย ขั้นตอนแรกให้เราเคี่ยวน้ำตาลเอาไว้ทำน้ำยำในแต่ละวัน เตรียมหม้อมาครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 600 กรัม น้ำเปล่า 350 กรัม น้ำปลาแท้ 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำมะขามเปียก 50 กรัม ทีนี้ให้เรานำไปเคี่ยวได้เลยครับ ให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายและเหนียวข้นขึ้นมา คนบ้างพักบ้างก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะครับ น้ำตาลเคี่ยวของแจ็คก็เหนียวข้นได้ที่แล้ว นี่ครับ ปิดแก๊สได้เลย ตอนนี้น้ำตาลเคี่ยวก็เย็นตัวลงสนิทแล้วนะครับ นี่มาดูลักษณะความเหนียว จะได้ความเหนียวแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ให้เรานำไปปั่นได้เลย เตรียมเครื่องปั่นมาได้เลยครับ เราจะปั่นน้ำตาลเคี่ยวให้ขึ้นฟูและมีสีเหมือนคาราเมล เทน้ำตาลเคี่ยวลงไปได้เลย ปิดฝาปั่นเป็นเวลา 1 นาที ครบ 1 นาทีก็พอได้แล้วครับ น้ำตาลเคี่ยวขึ้นฟูแล้ว สีเขาจะออกมาเหมือนคาราเมลเลยนะครับ สวยมากๆ หลังจากที่ทำน้ำตาลเคี่ยวเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาเริ่มทำน้ำยำกันได้เลย ใครจะคูณ 5 เท่าหรือ 10 เท่าในสูตรที่แจ็คให้ก็ได้นะครับ ให้เราเตรียมกระมังมา ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป 200 กรัม น้ำปลาแท้ 40 กรัม น้ำตาลเคี่ยวที่เราทำไว้ 200 กรัม และพระเอกของเราในวันนี้ก็คือน้ำปลาร้าปรุงรสตาเติมไทยแซ่บยกครัวนัวยกจานให้เราใส่ลงไป 200 กรัมครับ น้ำปลาร้าเติมไทยใช้ปลาร้าคุณภาพดีหอมนัวกลิ่นปลาร้ารสชาติกลมกล่อมที่สำคัญไม่ใช้วัตถุกันเสียเลยครับ แล้วให้เราใส่พริกแห้งเม็ดเล็กปั่นลงไปความเผ็ดตามใจชอบครับ ตามด้วยพริกจินดาปั่นความเผ็ดอันนี้ก็ตามใจชอบครับ แล้วบีบมะนาวสดลงไป 2 ลูก ใส่เปลือกลงไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็คนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นน้ำปลาร้าหอมเตะจมูกมากๆเลยครับ นี่นะครับสีสันน่าทานมากๆอย่างที่แจ็คบอกนะครับความเผ็ดสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามใจชอบได้เลย ทีนี้เราก็ไปเริ่มทำยำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมอ่างผสมมา วันนี้แจ็คจะยำแซลมอนไข่แดงเค็ม ตักน้ำยำปลาร้าที่เราทำไว้ลงไป ตามด้วยผักที่เราหั่นไว้ ผักชีใบเลื่อย หอมแขกซอย มะเขือเทศ ไข่แดงเค็ม แซลมอน คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนำไปเทใส่จาน ตักลงไปได้เลยครับ พิเศษเพิ่มแซลมอนกับไข่แดงเค็ม เราก็สามารถเพิ่มมะนาวสดลงไปได้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิมได้เลยครับ ทั้งสีทั้งกลิ่น นี่นะครับแซลมอน อร่อยมากๆเลยครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับอย่างที่แจ็คบอกถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมพริกชอบเปรี้ยวชอบหวานสามารถปรับเติมได้อีกนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ